ก็สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับหมึกดำในช่องหมึกดำชวนชิมนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารนะครับพอดีผมเพิ่งไปซื้อวัตถุดิบมานะครับก็เลย อยากจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการจัดเก็บ เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ ทำให้เก็บได้นานขึ้นแล้วก็ สามารถนำออกมาใช้ได้ง่ายๆนะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ อยู่ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่หรือจะเป็นเนื้อนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะทำยังไงนะครับผมก่อนอื่นเราต้องเตรียมเป็นถุงอย่างนี้นะฮะ ถุงน้ำจิ้มเนี่ยครับผม จะเอาเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ กล่องอย่างนี้1ใบนะครับ เอาไว้สำหรับจัดเก็บนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมใช้เป็นอกไก่นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยคือถ้าใครจะซื้อเป็นแบบสไลด์เลยก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมซื้อเป็นชิ้นมาแล้วก็มาหั่นเอาเองนะครับ วิธีนี้เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่ หรือเป็นเนื้อนะครับผมก็จะหั่นมาเป็นแบบนี้ ก็หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ จะไปเตรียมทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็หลังจาก หั่นไก่เสร็จแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวมาแพ็คนะครับโดยใช้ ถุง น้ำจิ้มเนี่ยครับ ถุงประมาณขนาดนี้ ไซส์ 3x5 นะครับหรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ คือถ้าแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนดีกว่า เพื่อนๆก็ลอง ตวงดูนะครับผม จะ ตวงสำหรับ1คนทานก็คือ เนี้ยผมจะรู้เลยว่าเพราะว่าผมทำบ่อยแล้วผมจะรู้เลยว่าเนี่ยอย่างผมเวลาผมกินเนี่ยผมจะกินแค่นี้ นะครับคือตวงเฉพาะ1คนทานต่อ1ถุงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เราก็ ใส่แพ็คไปเลย ผม ลองแพ็คให้ดูนะครับใส่ไปอย่างนี้เลย คือเนี้ยถุง ใครจะเอาถุงใหญ่นะอันนี้มือผมล้างแล้วนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้สำหรับผม1คนทานที่บ้านผม นะครับก็จะประมาณขนาดนี้ แล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้เอาวางไว้ก่อน วางไว้เรียงๆไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ คือเป็นวิธีที่ผมใช้จริงๆเลยนะฮะ คือบางคนอาจจะทำอย่างนี้อยู่แล้วหรือ บางคนที่ยังไม่เคยทำเนี่ย ก็สามารถนำไปลองได้นะครับเพราะว่าผมเคยประสบปัญหาเนี่ยคือแบบว่า แช่ไก่แล้ว คือ เวลาเอาออกมาประกอบอาหารเนี่ย มันจะค่อนข้างคือเราแช่ไปเป็นชิ้นใช่ไหมครับแล้วเวลาเอาออกมาเนี่ยคือหนึ่งต้องรอให้มันเย็น รอให้มันหายเย็นแล้วเราค่อยมาหั่นแล้วบางทีเราหั่นแล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ย คือมันก็จะหั่นยากแล้วก็ขี้เกียจทำด้วยอะไรด้วยแต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ย การใช้มันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม วันนี้ผมซื้อไม่เยอะนะฮะปกติผมจะซื้อเยอะกว่านี้ ไปดึกไปหน่อยร้านเขาปิดแล้ว ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยว อันนี้หนังเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทอดต่างหาก เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เตรียมกล่อง มาใส่ไว้ได้เลยนะครับ ผมก็เรียงลงไป เลยนะฮะ คือปกติผมซื้อเยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าวันนี้คือไก่มันหมด ก็เลยได้มา โลเดียวเองหั่นไปได้เนี่ยประมาณ เดี๋ยวผมนับดูก่อนไม่ถึงโลด้วยครับ2 4 6 8 8ห่อ เนี่ยครับผมก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ปิดฝา ให้สนิทนะครับแล้วก็แช่ ช่องฟิตได้เลย นะครับแช่ช่องฟิตได้เลย ตัวนี้จะช่วยเก็บไว้ได้นานมากๆเลยนะครับเก็บได้เนี่ยโหผมนี่เคยเก็บไว้ เป็นอาทิตย์นะครับเป็นบางทีเป็นเดือนก็มีอันนี้คือเวลาเราจะนำออกมาใช้เราก็ดึงออกมาจากช่องฟิตใช่ไหมฮะ แล้วก็ หยิบออกมา1ถุงคือ1ถ้าทำ1จานก็เอา1ถุงพออันเนี้ยเป็นของที่เหลืออยู่ของผมนี่จะเป็นแข็งๆนี้เลย อย่างนี้เลยครับ คือยังแข็งอยู่ เลยของที่ยังเหลืออยู่ในกล่องนี้นะฮะ แล้วถามว่าทำยังไงนะครับก็1คนต่อ1ถุงถ้าวันไหนทำ2คนก็2ถุง เราก็เอาไปแช่น้ำคือแช่แต่ตูดมันก็ได้เอาน้ำใส่ถ้วยแล้วก็แช่ไว้หรือไม่วางทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้ เราก็จะ นำไก่ออกมาใช้ออกมาทำประกอบอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือไม่ต้องเอาออกมาเป็นชิ้นต้องมาคอยหั่นให้มันแข็งๆนะครับคือทำอย่างเงี้ยสะดวกกว่า ทำได้ทุกเนื้อสัตว์นะครับผม ก็ ลองไปทำตามกันนะครับผม <laughs> ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับแล้วครั้งหน้านะคะผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำหรับ ในครัวของผมเนี่ยที่ผมใช้จริงๆเลยใช้ประจำวันเลยนะครับมาแนะนำมานำเสนอนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับให้ช่องหมึกดำชวนชิมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมนะครับ ติดตามผมด้วยนะจ๊ะแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม